มองแล้วก็มองสองแถวสองแถว หิวข้าวมาเด้อ กินข้าวเด้อ มาเด้อ กินข้าวเด้อ บัดนี้เด้อ เดิกๆ มานี่ บ่มีแคปชั่น บ่มีคำเว้า บ่มีคำจาหยังเลย นอกจากคำว่าหิวข้าว มาแต่ตลาดรถไฟแบบเร่งด่วนเลยเถาะ หิวข้าวแฮง กินข้าวกับส้มหมูกับตำบักหุ่งพี่น้อง ส้มหมูสั่งได้เลยนะครับผม ตอนนี้พนักงานเฮามีบริการแล้ว ล็อตนี้เข้ามาแล้วครับ ส้มหมู มันขาดตลาดอยู่เด้ สวัสดีนะครับ ผู้ที่กำลังบ่ทันได้นอนนะครับ หรือว่าผู้ที่นอนแล้ว ตื่นมาเบิ่งข่อยสา ตอนนี้ข่อยสิตำบักหุ่งสู่หมู่เจ้ากินนะครับ ตำบ่หลายดอกว่า พอได้แบบ แอมแปะ ขี้กระตือ มาแล้วหนุ่มน้อยเมืองร้อยเกิดมาแล้ว มาเอาแนวมันไปไว มาเอาแนวมันไปหวาน มาเอาแนวขี้คร้านเอาไว้ถ้าตื่นสวย ได้เลขหยังน้อ มื้ออื่นเลขออกได้นี่ ว้าย มื้ออื่นเลขออก เจ้าได้เลขหยังน้อพี่น้อง มื้ออื่นเลขออกเด้ มื้ออื่นเลขออก เลขหยังวะ ข่อยซื้อแล้ว 21 แต่ว่าบ่ทันได้ 96 อยู่นี่ คือสิออกคือใดบุ บ่ได้นี่ บ่ออกหรือวะ ตำมะละกอนะครับผม รอตัวหมอ โอ้ย อันนี้คือเอี่ยมนะครับ ทรงผมเราก็อาจจะแบบแง่ๆ หน่อยนะครับ มาแต่ตลาดรถไฟได้ยังไง ฟ้าวมาหิวข้าว มาเลยพี่โชว์ มากินเลย ขับรถมาเลย อยู่อุดมสุขนี่แหละ ข่อยว่าครัวเจ้าสิขับรถมาฮอดนี่ ซื้อกินซ่านำหมู่นั่นล่ะ โดนนะครับ เพราะว่าผมบ่ค่อยได้ไลฟ์สด เพราะว่าขี้คร้าน เฮ็ดคลิปก็พอแฮงแล้วพี่น้อง ก็เลยบ่ไลฟ์สด ขี้คร้าน เนี่ย ส้มหมูสั่งได้แล้วเด้อ ส้มหมูอีสานพาสวบสั่งเลยนะครับ ไอดีไลน์ อย่าอินบ็อกซ์มานะครับผม อย่าอินบ็อกซ์มาหาข่อย ข่อยบ่ได้ตอบนะครับ เพราะว่ามีทีมงานตอบมาอยู่แล้ว ส้มหมูล็อตนี้มาแล้วครับผม เห็นบ่ เนี่ย หีแม่ หีแม่ไผวะ เนี่ย มันคือขาวเอิดเติดจังสิวะ นี่ละส้มหมูนั่นละ เออส้มหมู สั่งเลยนี่ ฮอดซ่าก็อย่าว่ากัน สวัสดีอาร์มชุติมาครับผม เพลงรีเทิร์นอย่าลืมเข้าไปเบิ่งให้เพิ่นนะครับ เพลงรีเทิร์น เพิ่นฟีเจอริ่งกับพี่ชายเพิ่น ท็อปซ่อมอนะฮะ เพลงของอาร์มชุติมานะครับ รีเทิร์น รีเทิร์นแปลว่ากลับมา กลับมาหาสิแตกหยัง ไปแล้วก็ไปเลยตัว ใส่บักพริกลงไปครับ เดิกแล้วนะ ผู้อยู่ข้างล่างนั่น ข้อยไลฟ์สดอยู่เด้อ อย่าว่าให้กัน หิวข้าวมันสิปรานีไผอันนี้ มันหิวอยู่นี่ล่ะ ก็ยังว่าคนหิวข้าวเนาะ หิวได้ทุกเวลาล่ะ เบิ่งก็ได้ครับ บ่ต้องกดไลค์ก็ได้ มันสิเด้งออกนะครับ บ่ต้องแชร์ก็ได้ เบิ่งซื่อๆนะครับ แล้วแต่อัธยาศัยนะฮะ ข้อยขี้คร้านเว้านะ บางคนก็จะว่า เอ้ย แชร์เลย แชร์เลย บ่ต้องแชร์ก็ได้ครับผม เปลืองมือ นั่งเบิ่งซื่อๆ คือเขียวเทิงนี่นะฮะ โอ้ สวัสดีถาคณิตนะครับผม ถาคณิตเจ้าของเพลงนะครับ เพลงใหม่ล่าสุดเพลงหยังวะ แม่ง กูลืมเพลงบัดนี้ บักเขือเครือครับ บักเขือเครือเล่น ใส่ลงไป ถาคณิตเพลงใหม่ชื่อหยังวะ แม่ง ลืมอีหลีเลยบัดนี้ <laughs> เพลงหยังวะ ลืมไหม เพลงใหม่ลาวชื่อหยังวะ อ๋อ คาคอครับผม อย่าลืมนะครับ เพลงของถาคณิต คาคอ ไปเบิ่งให้เพิ่นเนี่ยนะครับผม คาคอ ถืกตีนตำจนหงายหลังคาคอเลยนะฮะ บักนาวครับ บักนาวใส่ไปนะฮะ เออ คาคอ คาคอ ห่วย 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 มันสิบ่ลืมเพลงเพิ่นเนาะ <laughs> คาคอนะครับ บักนาวลงไปนะครับ สองหน่วยหนึ่งนั่นแหละ บักเขือพร้อม เขือเปราะ ใส่ลงไป ใส่ลงไป เดิกเลยเด้อนี่ เขือแล้วแล้วนะฮะ โอ้ย ชูรสท่วม น้ำปลาลงไป ตาอีหยังบ่บอกดอก แต่ว่านี่ครับผม ปลาร้าตราอีสานพาสวบนะครับผม ตราอีสานพาสวบ คิดค้นพบ ค้นพบมาให้พ่อพี่น้องกินเลยนะครับผม เปิดโตวันที่ 8 นะครับผม ผู้ใดถ้าเป็นตัวแทนนี่เตรียมโตได้เลยนะครับผม รวยนำกันพี่น้องครับ ปลาร้าอีสานพาสวบ เขาเจ้าอยากให้ข้อยเฮ็ดอะไรข้อยสิเฮ็ดนะครับผม แต่ว่าปลาแดกปลาร้าก็ซ่างเถาะ บ่ใส่ชูรสก็บ่แซ่บแม่มันคือเก่า ชูรสกูว่าน้ำจกแสงจันทร์นะฮะ พอเฮาปรุงแล้วเฮาก็โคเล่เลยครับ แซ่บบ่แซ่บก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง เจ้าคือบ่มีร้านขายว่าซั่นตอนนี้บ่ทันละคือเปิดร้านนะครับผม ผู้ลายให้เขาเจ้าขายเมื่อยหมดแล้วฉันจังสิเปิด อือหือแซ่บแล้ว บ้าวะนัวสุรสแต่ว่า ใส่อันนี้อีกนิดนึง ปลาแดก แหนมสั่งได้เลยนะครับส้มหมูสั่งได้เลยสั่งก่อนได้ก่อนนะครับสั่งซ่าได้ที่หลังนะครับผมส้มหมูนี่เฮ็ดสดวันต่อวันนะครับผมอาซิซ่าแน่นะครับผม เอาไปหอดกระแสตู้เย็นนั่นล่ะเคอรี่มันก็ส่งสายเด้ บ่ตุ้งปรุงเองเลย <laughs> บ่แม่นบ่ตุ้งบ่ต้องปรุงอีกเลยวันเถาะ แซ่บแห้ง มาแผนกเฮา เนี่ย นาน แผนก อันนี้ครับผม สั่งได้เลยครับส้มหมูเด้อ ตอนนี้เปิดโอกาสให้สั่งแล้วครับล็อตนี้เข้ามากันแล้วที่เดียวนะฮะส้มหมูนะครับผม บ่ได้ขายของดอก แต่ว่าเขาเจ้า inbox มาหาหลายนะ ก็ได้ ไลฟ์สดบอกนะครับ บ่ต้อง inbox มาหาข่อยหลายเพราะว่าข่อยบ่มีเวลาไปตอบนะ เพียโอ้ย สุดยอดว่ะ โอ้ย มีบักหอยพร้อมไหม ซิมก็ดู โอ้ยโอ้ยตายตาย เนี่ย โอ้โห ขาดไปได้คือส้มหมู เนี่ย170 บาทซื้อรถ ซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็บ่ซื้อครับผม บ่ได้บังคับกันเนาะ จัดแจงกันหิวข้าวแล้วเด้อ เอาว่าที่นี่ พูดว่าสิอ้างไผเด้อเนี่ย หอยไหม สุดยอดเนี่ย หอยโข่งซื้อมาจากตลาดรถไฟ แซ่บ ส้มหมูย่าง มันเด็ดเนาะ แซ่บแซ่บ มาเด้อกินข้าวไปนอนเนี่ย กดแหลมๆนี่หอยปังด้วยเนี่ย หอยปังนะฮะ มีหลายหอยเลย อื้อหือ หอยปังก็อร่อยมาก มึงเว้าดูเด้อบักพยาบาล ถ่ายรูปว่าซั่น ใส่หาสิแตกบ่ถุงเท้า ฮ้อนก็ฮ้อน ย้านแต่ตีนเพิ่นดำอยู่หั่นแหล้ว อื้อหือ ส้มหมู สุดยอดแห่งความแซ่บ สุดยอดเลยอะ แซ่บอ๋อ ล็อตนี้เข้ามาแล้วนะครับ สั่งเลย สั่งก่อนได้ก่อน ส้มหมู สั่งในไลน์เท่านั้น แต่ว่าสั่งไปแล้วมันแล้วแต่ผู้มักเด้ บางคนบ่มักก็สิว่าบ่แซ่บเด้ กินโป่มๆ แล้วมันยังเบิดเร็ว เนี่ย อื้อหือ อื้อหือ แซ่บ ยำบักพริก เผ็ด แล้วส้มหมูมาย่างแล้ว แล้วก็บินะฮะ บิคำเขายังไง บ้ามเขาวะเนี่ย อื้อหือ แซ่บ I eating tonight papaya ป๊อกป๊อก and sauce อันโข่ง Hello Cambodia, Cambodia, Indonesia, มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ เมียนมา ลาว ว่าไปเขาเบิ่งบ่เบิ่ง โอ้ Sorry หิวน้ำ Coconut. Hello USA, I eating papaya ปอกปอก and orange a pig เนี่ย ไอ้ขาย orange a pig ส้มหมู <laughs> Orange a pig ส้มหมู ใครอยากกินส้มหมูนี่ ซื้อได้ Orange a pig เน็ตคือจังสิบ่ดีหรือใด มันคือบ่เลื่อนบ่ ส้มหมูแซ่บแซ่บ ออกมา มีแต่ภาษาปากีสเนาะบัด Yes, yummy. Wow, UFA, thank you, you follow me. You and like and share now. คนไทยบ่ต้องแชร์ Can you share now? เนี่ย Orange a piece And ข้าวเหนียว อร่อยมาก Yummy. มะเขือ And you are eating food for how? Wow. I am speak English a little bit. แม่ง เหมือนคนไทยไปไสเบิดเนาะ แรกๆ คือมีแต่นักร้อง อาร์ม ชุติมา เบล ฐาคณิต หลังๆ มาคือมีแต่ภาษาปากีส เห็นเจ้ากินบักม่วงแล้ว เพิ่งเฮ็ดกินวันหนึ่งว่าซั่น พออีกวันหนึ่งตายกูตาย บ่ตายดอก หากินโลดเจ้า ลิปมี โอ้ย ไออ่านไม่ออก เขายังว่ากูอ่านบ่ออก Thank you. <laughs> เนี่ย Orange a peach วราพร สวัสดีไปทางเมืองเลยนะครับ เชียงคาน เชียงคาน อื้อหือ Orange a peach Yummy ส้มหมู ไผปลูกบักพริกเผ็ดไหมมันเด้อ Can you speak English? I speak English little bit. I am speak English a little bit. I'm from Thailand. My name is อีส ชำนาญ ถาคณิตสิมาร้องเพลงหยังยามนี่ มีแต่สิงัดทั้งงัดอยู่ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด เขาก็คาคอข่อยจนจั่ว ได้ข่าวว่าพ่อใหญ่ก้องหนีไปกินกุ้งว่าติ <laughs> เขาบ่หัวซาเพิ่นแล้ว เว้ายากหลาย พ่อใหญ่ก้องหนีไปกินกุ้งใหญ่ ให้เบลถาคณิตอยู่เฮือน บาดทีนี้เพิ่นเครียด เพิ่นเลยโพสต์เฟซ โพสต์แล้วเพิ่นคิดได้ เพิ่นลบถิ่มบาดเนี่ย กูอยากหัวตั๊ว <laughs> ครอบครัวที่มีความสุขที่สุด พ่อใหญ่ก้องสิบ่ได้ยินดอกเนาะ <laughs> อย่าว่า ข้อยนึกว่าเจ้าไปแล้ว ข้อยบ่ได้เว้าพื้นเด้อ ลอยๆ ซื่อ เว้าลอยๆ บ่ได้กินกุ้งซื่อก็เครียดเว้ย กูงึดหลาย เดี๋ยวสิพาไปกินกุ้งแฮมสเตอร์ แซ่บ แซ่บกว่ากุ้งเผาพุ้น โอ้ย บ่แม่น อันกุ้งล็อบสเตอร์ <laughs> ข้อยเว้าออกอากาศตัวนี้ เว้าเล่นซื่อๆ ดอก เจ้าฮักกันดีกะดอก อ๋อ Orange Epic one pack one pack 100 one two three four five six seven 107 one two three four five six seven eight nine 10 170 170 บาท ปื้อสอนดาราออนไลน์ ไปถอน สวัสดีกระป๋อม อันมาสเตอร์เชฟครับ เฮ็ดแนวกินก็บ่แซ่บดอก อาศัยเฮ็ดดูซื่อ เขาเลยไล่ออกจากมาสเตอร์เชฟไทยแลนด์ มันสู้ออเรนจ์อภิกข่อยบ่ได้ดอก อิหยังก็ได้ ข่อยอยากโทรไปหาเจ้าอยู่เด้อ ถาคันนี้ แต่ว่าข่อยย้านอันเน็ตมันเบิด บ่โทรไปดอก ต้องฝากให้อาร์มซีดูแล เนี่ยก็แล้วกัน อยากกุ้งก็หากุ้งมาสู่เขากินนะ บ่แม่นให้เขาเวว่าต้มมาม่ากินอยู่เฮือน มันบ่แม่นแนวเลย เดี๋ยวมาหาโทรสามีจะด่า นี่ครับผม แพ็คละ 170 บาทนะครับผม สั่งได้เลย นั่น ไอดีไลน์นั่น บ่ซื้อบ่หาก็บ่ว่าไปหยังนะฮะ ตอนนี้ข้อยก็ยำซ่าๆ ลงแล้วล่ะ สิไปไลฟ์สดในไอจีก่อน หอย อร่อยมากเลย ท่านผู้ชม ไปหนีเมียนอนบัดเนี่ย ขอบคุณครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดสนใจนะครับ แหนม โอ้ย ส้มหมูอีสานพาสวบก็สั่งได้เด้อพี่น้องครับผม ของอาจสิช้าแน่นะครับ ทำสดวันต่อวันนะครับผม ล็อตนี้มาแล้วนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะฮะ คำว่าหมดก็แสดงว่ามันเหลืออยู่นะครับผม ส่งช้านะครับ ก็บ่เป็นหยัง บ่แซ่บยินดีคืนเงินครับผม เงิน 100 กว่าบาทนี่ก็เป็นเงินนะครับผม เอาเบิดนะฮะ ส่ำนี้ ขอบคุณหลายๆ ครับ ฝรั่งบอกว่าโพสต์สูตรส้มตำให้เขาหน่อยอ๋อส้มตำก็จะมี fish sauce fish ล้า and ชูรส and lemon and sugar บ่แม่น sugar ได้เด้อเด้อน้ำตาลไหมโอเค I want sleep. I อิ่มแล้ว I want sleep. I thank you. Can you follow me? Okay, thank you. I love you. ซ้ำนี่